สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำตัวโมดูลแปลงไฟกันนะครับ ตัวนี้เป็นโมดูลแปลงไฟแบบ step down นะครับ ก็คือลดแรงดันลงนะครับ แรงดันที่เข้ามาสมมุติเป็น สิบสอง โวลต์นะฮะ เราก็ต้องการลดให้เป็นพวก ห้า โวลต์ เก้า โวลต์ ประมาณนั้นนะครับ ไม่สามารถให้เพิ่มมากกว่า สิบสอง โวลต์ได้นะฮะ ตัวนี้เป็นแบบ step down ดังนั้นจึงไม่สามารถปรับเพิ่มได้มากกว่าแรงดัน Input ที่เข้ามานะครับเดี๋ยวมาแนะนำตัวบอร์ดกันนิดนึงนะครับ บอร์ดตัวนี้ด้าน Input นะครับ Input ก็จะเป็นฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีเขียนขั้วบอกไว้นะครับ เป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับ อันนี้เวลาใส่จ่ายไฟเข้ามาทางด้าน Input ก็ต้องใส่ให้ถูกขั้วด้วยนะครับ อันนี้นะฮะจะเขียนเอาไว้ ด้าน Output ก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เป็น Output นะครับ ก็จะเขียนบอกไว้ Output เป็นขั้วบวกกับขั้วลบนะครับสำหรับตัวบอร์ดรุ่นนี้จะมีตัวหน้าปัดแสดงผลอันนี้นะครับ แสดงผลเป็นตัวเลขนะครับ เวลาเราปรับแรงดันไฟเราก็จะเห็นได้ว่าเป็นกี่โวลต์นะครับ แล้วก็มีสวิตช์ควบคุมนะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์ตัวนี้เป็น on off นะครับ เปิดปิดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวสวิตช์เลือก input output นะครับ ก็คือว่าเลือกให้แสดงผลตัวแสดงผลสถานะของ input หรือ output ตรงตรงที่เป็นหน้าจอแสดงผลนะครับตัวนี้เป็นการปรับเพิ่ม step นะครับ หรือลด step นะฮะ เพิ่มอันนี้เป็นเพิ่มนะฮะเพิ่มเป็นบวก ลบก็จะเป็นลดอ่านะครับ ตัวนี้นะครับก็สามารถรับแรงดันได้ตั้งแต่นะครับ แรงดัน Input ด้านเข้านี้นะครับ ก็เข้าทางด้านนี้ รับแรงดัน Input ตั้งแต่ ห้า โวลต์ถึง สามสิบหก โวลต์นะครับแล้วแรงดัน Output นะครับ ก็อยู่ในช่วง หนึ่งจุดสอง ถึง สามสิบสอง โวลต์นะครับ แต่ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับว่าตัวนี้เป็นแบบลดแรงดันนะครับ ดังนั้นเราไม่สามารถปรับให้ Output มากกว่าไฟที่เข้าจากมากกว่า Input ได้นะครับ ง่ายๆก็คือแรงดัน Output ที่ออกต้องน้อยกว่าแรงดัน Input นะครับ เพราะเป็นแบบ Step Down ลดแรงดันนะครับ ตัวรุ่นนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานกันนิดนึงนะครับ จะได้เห็นการใช้งานกันชัดเจนนะครับ เดี๋ยวขอเสียบไฟเข้ามานิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นสถานะ off นะฮะแต่ว่าอันนี้ มันมีไฟโชว์ตรงด้าน output ก็คือตัวนี้เป็นแสดงผล output นะครับ ถ้ากดกดตัวนี้นะครับ ถ้ากดตัวนี้ก็จะเป็นสลับ มาแสดงผลทางด้าน input นะครับอันนี้นะฮะ เพราะว่าเราอันนี้ป้อนไฟเข้ามาเป็น สิบสอง โวลต์นะครับ ไฟที่เข้ามานี่เป็น สิบสอง โวลต์นะครับ ก็เป็น สิบสองจุดสอง ก็ อะแดปเตอร์มันก็มีการสวิง อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณ สิบสองจุดสอง โวลต์นะครับ อันนี้แล้วก็กดเลือกดูนะครับ Input กับ Output ได้นะครับ นะฮะ Output เป็น Off อยู่นะครับ แล้วก็ สามารถ ใช้สวิตช์ตัวนี้ในการเปิดให้มัน on นะฮะ ตอนนี้ไฟทางด้าน Output ยังไม่ออกนะครับ ไฟยังไม่ออกนะฮะ เดี๋ยวเราจะวัดให้ดูนะครับว่าไฟ Output ตอนนี้มันยังไม่ออกเพราะว่าเป็นสถานะที่เป็น Off อยู่ นะครับ นี่ก็จิ้มไฟวัดให้ดูนะครับ นะฮะ นี่ครับไฟยังไม่ออกตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะกด นี่นะครับ ไฟก็ออก นะครับเป็น สิบสอง โวลต์นะฮะ ตัวนี้เราสามารถกดสลับดูได้นะครับ ตรงหน้าจอแสดงผลสามารถกดสลับดูได้ว่าจะให้ต้องการแสดงผล output หรือ input นะครับก็กดตัวนี้ อ่าอันนี้ก็มาแสดงผลทางด้าน input นะครับ สังเกตได้จากตัวสถานะของ แอล อี ดี ตัวนี้นะครับ จะเป็น จะเป็นตัวบอกเราว่าเป็น input หรือ output ที่แสดงผลนะครับ อันนี้ก็เป็น output นะครับ ในการปรับลดเราก็สามารถใช้อันนี้ได้นะครับบวกลบนะครับ แต่ตอนนี้เราไม่สามารถปรับให้มากกว่า สิบสอง โวลต์ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นแบบ step down นะฮะก็คือต้องปรับ ลดแรงดันลงอย่างเดียวนะครับ อันนี้ เวลาเรา ปรับ ตอนนี้จะต้องปรับน้อยกว่า สิบสอง โวลต์นะครับ เพราะตัวนี้เป็นแบบ step down อย่างเดียวนะครับ ก็ต้องปรับลดแรงดันลงนะครับ นะฮะ กดหนึ่งครั้งนะครับ กดปล่อยอย่างนี้เป็นการลด ครั้งละ ศูนย์จุดหนึ่ง โวลต์นะครับ นะฮะ เปลี่ยนนะครับเป็นลด ศูนย์จุดหนึ่ง โวลต์นะครับ นะฮะ ก็ปรับลดลงไปนะครับอันนี้ ก็ นะฮะปรับลงไปนะครับ และถ้าเรากดค้างเอาไว้นะฮะสังเกตนิดนึงเดี๋ยวเราจะกดค้างเอาไว้นะฮะมันจะลดครั้งละหนึ่งโวลต์นะครับอันนี้ กดค้างให้กระพริบนะฮะก็ลดลงไปครั้งละหนึ่งโวลต์นะครับ กดค้างให้กระพริบนะครับ ฮะ จะลดลงไปครั้งละหนึ่งโวลต์นะครับ นะครับ การเพิ่มก็เหมือนกันนะครับ ก็กดปุ่มบวกนะครับ ถ้ากดปล่อยนะครับก็เพิ่มครั้งละ ศูนย์จุดหนึ่ง โวลต์นะครับ แต่ถ้ากดแช่ให้กระพริบนะครับ ก็เป็นครั้งละหนึ่งโวลต์ นะครับตามนี้ ก็อันนี้ นะครับก็สามารถเอาไปดัดแปลงใช้งานกันได้เลยนะครับตัวรุ่นนี้ใช้ง่ายนะครับรับไฟ ตั้งแต่ห้าถึงสามสิบหกโวลต์นะครับ ก็สามารถรองรับอาวุธได้ถึงห้าแอมป์เลยทีเดียวนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้ถึงห้าสิบวัตต์นะครับแนะนำให้ใช้ที่ไม่เกินห้าสิบวัตต์นะครับ สามารถใช้กับวงจรเล็กๆทั่วไปได้ง่ายสบายนะครับตัวนี้ก็สามารถปรับขึ้นปรับลง นะครับ ปรับขึ้นได้นะครับปรับขึ้นได้ก็คือที่ไม่เกิน input เข้ามานะครับอันนี้เจ็ดโวลต์ก็ปรับขึ้น นะครับ เป็นแปดโวลต์ตัวนี้ได้ แต่เราไม่สามารถปรับให้เป็นสิบสาม สิบสี่ได้นะครับเพราะเข้ามาแค่สิบสองโวลต์นะครับตามนั้นนะฮะโอเคสำหรับบอร์ดโมดูลการใช้งาน step down รุ่นนี้นะครับก็แนะนำการใช้งานกันเพียงแค่นี้นะครับโอเคนะครับขอบคุณครับ